สวัสดีครับผม ท่านลูกค้า นะครับ ก็ในวันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าเสียงไซเรนนะครับ กล่องเสียงนะครับ กล่องเสียงเป็นกล่อง ควบคุมด้วย รีโมทไร้สาย นะครับ ก็จะมีทั้งหมด น่าจะ6เสียงนะครับผมเท่าที่ผมลองเมื่อสักครู่ นะครับ ในคลิปนี้ผมจะไม่เปิดไม่ต่อฮอนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตนะครับ คือฮอนตัวนี้ ผมจะไม่เปิดนะครับ แล้วก็อีก สายไฟอีกคู่หนึ่งผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่า ไม่มีหลอดไฟนะครับ ไม่มีไฟใส่ นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ โอเค ต่อเฉพาะไอตัว ชุดไฟตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับกล่องตัวนี้นะครับ ก็มาต่อ คือมันไม่ใช่ต่อเอาไฟจากกล่องนี้นะกล่องไฟก็มาจากแบตเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเอากล่องไป control ไฟ นะครับ คือตามจริงตัวนี้นะครับ ชุดนี้มันจะเป็นลำโพงตัวนี้นะครับ มันจะเป็น horn ตัวนี้ ลูกค้าจะได้ horn ตัวนี้นะครับ หรือว่าลูกค้าจะเอา horn ปากเป็ดปากกลมก็ได้ นะครับ ตัวนี้คือราคาเท่ากันนะครับ ถ้า horn ตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวติดต่อสอบถามทางพนักงานขายนะครับ ว่า สามารถที่จะสับเปลี่ยน horn นะครับ ก็ลูกค้าแจ้งได้ ตัวนี้จะเป็น horn ก็กันน้ำได้เหมือนกัน แต่ถ้าผมแนะนำนะครับ เสียงมันจะไม่แหลมมากนะครับ ตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะเสียงโอเคเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นขนาด 200 วัตต์นะครับ ตัวนี้ใส่ลูกเดียวพอเลยนะครับ ถ้าเป็น horn ปากเป็ดลูกค้าต้องใส่2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ horn ตัวนี้ตัวเดียวพอ มันเป็น 200 วัตต์นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะไม่ต่อ horn ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเสียงมันจะดังมากนะครับ ก็คือมันจะไปรบกวนชาวบ้าน ข้างๆเขาอาจจะแตกตื่นได้นะครับ ผมก็จะมีชุดอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ <laughs> ซึ่งตั้งไว้ด้านหลังนะครับ ก็จะช่วยเบาเสียงลงได้นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะขออนุญาตวาง horn ไว้ก่อนนะครับ ส่วน ไอตัวเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับขอเวลาปรับเสียงสักครู่นะครับ ว่ามันดังมากแค่ไหนนะครับ โอเค เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลูกค้าได้ยินไหมครับ เดี๋ยวผมจะขอเร่งขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เสียงมันอาจจะเพราะกว่านี้นะครับ ตัวนี้มันต่อเข้ากับลำโพงชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับ ผมต่อเข้าลำโพงคอมพิวเตอร์ มันก็เลยทำให้เสียงมันออกมา แป่งๆนะครับเดี๋ยวผมขอเร่งเสียงอีกนิดนึงนะครับ ขอเร่งเสียงอีกนิดนึง โอเคนะครับ เร่งเสียงให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ มันจะมีกี่เสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อกดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะดังยาวอย่างนี้นะครับ ดังอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแต่นะครับ แล้วก็อีกอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับเสียงนะครับ เดี๋ยวจะกดดูมันสามารถที่จะเปิดเสียงซ้อนได้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เล่นแล้วนะครับ ตัวนี้เสียงที่1นะครับ เสียงที่1เสียงที่2คือเสียงยิงนะครับ เสียงที่3นะครับ เสียงที่4เสียงที่5เสียงที่6เสียงที่เสียงมี6เสียงนะครับ มีทั้งหมด6เสียง นะครับ6เสียง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสียงซ้อนนะครับ เมื่อกดเข้าไปปุ๊บเสียงก็จะซ้อนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมขอปรับเบสลงนิดนึงนะครับ เบสมันออกมานะครับ โอเค ต่อเลยนะครับผม โอเค เสียงซ้อนนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงซ้อนนะครับ เสียงนี้จะเสียงดังนะครับ แต่ว่าไอ้ที่มันดังเบาๆเนี่ย เพราะว่ามันดังแค่ลำโพง2ตัวบนตัวนี้นะครับ นี่ฮะสีขาวครับ มันก็เลย เพราะว่าถ้าผมใส่ดอกนี้เข้าไปเนี่ย รับรองแตกตื่นกันแน่นะฮะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะมันเสียงดังมาก นะครับ ตัวนี้คือเสียงซ้อนนะครับ เสียงซ้อนก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ นี่ครับ นะฮะ เสียงซ้อนนะครับ ถ้าเราจะปิดก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ยก็จะเหลือเสียงเดียวนะครับ ตอนที่เป็นเสียงซ้อนนะครับ เสียงเดียวเนี่ย กดตรงนี้นะครับ จะเป็นเสียงเขาเรียกว่าเสียงอะไรอ่ะ เนี่ยเสียงแมนนวลนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นฮอนนะครับ โอเค เดี๋ยวไล่เสียงให้ดูนะครับ ส่วนถ้าเปิดเสียงซ้อนนะครับ จะเปลี่ยนปุ่มทันทีนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเสียงนี้เลย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงนี้ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ ปิดเหลือเสียงเดียวนะครับ ปิดนะครับ ส่วนทีนี้มาดูในส่วนของ ตัวควบคุมไฟนะครับ ตัวควบคุมไฟก็เป็นปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มนี้ ครับ กดเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้ผมต่อ step 2ไว้นะครับ step แรกเนี่ยคือมันจะมาคู่นี้นะครับ มันจะให้คู่นี้ติดนะครับ ซึ่งเราจะไปต่อใส่ไฟ ไฟท้ายรถหรือว่าไฟตามตัวรถนะครับ เมื่อเรากดครั้งแรกเนี่ย ไฟในตัวรถอาจจะติดนะครับ แต่ไฟบนหลังคาไม่ติดนะครับพอกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟบนหลังคาติดนะครับ แต่ไฟตัวรถจะดับคือคู่นี้จะดับนะครับ มันจะมี 2 คู่นะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ แล้วก็อีก step หนึ่งก็คือกดอีกครั้งหนึ่งครั้งที่ 3 นะครับ ก็จะติดทั้งรถเลย นะครับ ติดทั้งรถเลยก็คือการบังคับไฟเนี่ยมี 3 step นะครับ แล้วก็ step สุดท้ายคือกดลงไป 1 ครั้งจะดับ เนี่ยครับ ดับ แล้วก็กด 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวกด 1 ครั้งนะครับ กด 1 ครั้งเนี่ยครับ ดังแต๊ก แต่ทีนี้คือไม่ติดนะครับ มันจะมาติดอีกคู่หนึ่ง คือบางทีการต่อไฟเนี่ยคือลูกค้าสามารถที่จะเอา step ที่ 1เนี่ย เอา step ที่ 1เนี่ยมาควบคุมไฟบนหลังคาก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ตอนนี้ผมต่อเอา step 2นะครับ เนี่ยกดปุ๊บนะครับ ไฟบนหลังคาก็จะติด นะครับพอกดอีกครั้งหนึ่งก็จะติดทั้งคันนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้ต่อหลอดไฟไว้นะครับ มันก็เลยมีแค่ไฟ LED อย่างเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ คือการควบคุมไฟนะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็จะดับ นะครับ ซึ่งตัวนี้คือควบคุมที่รีโมทเลยนะครับ ส่วนไมโครโฟนนะครับ ก็กดด้านข้างเลยนะครับ นะฮะก็จะมีเสียงคล้ายๆวิทยุด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเป่าดูนะครับ test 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 ตัวนี้คือมันเสียงเปิดแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเสียงดังๆขึ้นดูนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เปิดเสียงลำโพงขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองพูดดูนะครับ test ครับ1 2 3 4 1 2 3 test ครับ เสียงไมค์ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าดังค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้าเป็นเสียงต่อเข้ากับเสียง horn เนี่ยจะดังดีกว่านี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นเสียงที่ออกลำโพงลูกนู้นนะครับ มันก็เลยทำให้เป็นเสียงแบบนี้นะครับ เนี่ยเสียงปล่อยคีย์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กดด้านข้างนะครับ ครับ test test ครับ test ครับ test เห็นไหมฮะ โอเคนะครับผม ส่วนเปิดปิดกล่อง เวลาเราเปิดไฟอยู่นะครับ เปิดไฟอยู่ถ้าเรามาปิดสวิตช์ตรงนี้คือดับหมดเลยนะครับ นี่ครับดับหมดเลยเสียงก็จะดังติดติดตอนเปิดก็จะดังติดติดสองครั้งนะครับ เปิดดังติดเดียวนะครับ ตอนปิดดัง ติดติดนะครับ เปิดดังติดเดียวนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ กล่องตัวนี้เป็นกล่อง 200 วัตต์นะครับ ชนิด 200 วัตต์นะครับควบคุมไฟบนหลังคาหรือว่าไฟ LED ได้นะครับมี step ควบคุม 3 step นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วน ฮอนนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ตามที่แจ้งไปนะครับ แต่ที่ถ้าผมแนะนำนะตัวนี้เสียงดังมากนะครับ ถ้าใส่ลูกนี้นะครับ ราคานะครับติดต่อกับพนักงานขายได้เลยนะครับผม ราคามาดูกล่องใกล้ๆกันหน่อยนะครับ มาดูกล่องใกล้ๆกันหน่อย เมื่อกี้มันอยู่ไกลไปนะครับนี่ครับใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมต่อกับ switching อยู่นะครับ ส่วนวิธีการต่อนะครับ ท่านใดที่เอาไปแล้วต่อไม่เข้าใจการต่อนะครับอย่าเพิ่งมั่วต่อนะครับ ให้ติดต่อสอบถามมาที่ผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ช่างเขา ติดต่อ test แจ้งวิธีการต่อให้นะครับนี่ครับ200 วัตต์นะครับ200 AS920 นะครับ รุ่น AS920 นะครับสเปคก็ตามนี้เลยนะครับผม ตามนี้เลย นะครับ ตามนี้เลยนะครับ สเปคตามนี้นะครับ หวังว่าคงอ่านกันทันเนาะ โอเคนะครับผม ท่านที่สนใจก็ติดต่อมาได้ ส่วนด้านหน้าเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้า จะมีสวิตช์ตัวหนึ่งเปิดปิดไว้นะครับ โอเค นะครับ ตัวเครื่องมีสายต่อให้เข้ากับแตรรถด้วยนะครับ ต่อเข้าแตรรถเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ เปิดตรงนี้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ สายสีน้ำตาลเส้นนี้นะครับ เนี่ย สายสีน้ำตาลที่มันเขียนไว้ว่า ฮอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เขียนไว้ว่าฮอน ตรงนี้ครับ ตัว C เนี่ยครับ สายสีน้ำตาลตัว C นะครับ มันเอามาไว้เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อเข้าแตรรถนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงไว้นิดนึงก่อน นะครับ โอเค อุ้ยเบาไป โอเคนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้คือเราไปทำแตรรถก็ได้นะครับ เนี่ย นะครับ โอเคนะครับผม กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสให้เท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจกล่องเสียงรีโมทนะครับ สามารถที่เอาไปดัดแปลงติดมอไซค์ก็ได้นะครับ เสียงก็ค่อนข้างที่จะระเบิดระเบ้อเลยลั่นทุ่งเลยนะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ราคาไม่แพงครับไม่แพงตัวนี้ปล่อยกันที่ราคาที่เอื้อมกันถึงนะครับ เปิดยาวๆได้เลยนะครับผม ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นนะครับ หรือจะเข้าไปดูสินค้าที่เว็บของเรานะครับ ce-radio.com นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็ 083-306-0449 นะครับID Line นะครับ nawin2011_01 นะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ย ขอบอกว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ขายดีนะครับ โอเคนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ